สวัสดีค่ะ ผัวออกไปหาปลา เมียเอาข้าวตามไปให้ สุดท้ายเรื่องเศร้า เมื่อวันที่ 6 กันยายน เจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีผู้สูญหายใต้น้ำบริเวณบึงหมู่ 6 ตำบลพิหารแดง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้นำกำลังนักประดาน้ำลงพื้นที่เพื่อค้นหาจากการสอบถามญาติ ซึ่งเป็นภรรยาได้เล่าว่าก่อนเกิดเหตุสามีได้ออกไปหาปลาตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจากนั้นตัวเองก็จะนำข้าวมาให้แต่ปรากฏว่าไม่เห็นสามี จึงตะโกนเรียกหาและออกเดินตามหาก็ไม่พบ จึงได้แจ้งกู้ภัยให้ช่วยกันออกตามหา ซึ่งกู้ภัยก็ได้ทำการค้นหาตั้งแต่ช่วงเช้าจนค่ำก็ได้พบผู้เสียชีวิต ทราบชื่อต่อมาคือนายชำนาญเทพประสิทธิ์อายุ 62 ปี สภาพจมน้ำเสียชีวิตแล้ว เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้นำร่างขึ้นมาท่ามกลางความเสียใจของญาติๆและครอบครัว จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน และเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้ประมาณ 1 เดือนสาเหตุคาดอาจเป็นลมหน้ามืด แล้วตกลงไปในบึง แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นจึงทำให้เสียชีวิตดังกล่าว ขอบคุณสยามนิวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ